สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้จะมาเฮ็ดกับข้าวกินอีกแล้วนะครับ
เฮ็ดหยังครับ
นี่นะครับบอกว่าจะเฮ็ดเมนูไข่น้ำครับ สดน้ำหอมๆสดน้ำร้อนๆกรวบๆเลยนะครับ นี่ครับพริกกับหัวหอมแดงครับใส่ไปเลยครับ ผงชูรสครับใส่ไปเลย น้ำปลาร้าครับเยอะจักหน่อยพอให้มันนัวครับ ผักครับเทลงไปเลย เฮาเฮากะสิรอจนผักสุกนะครับจนจนแล้วก็ค่อยใส่ไข่ครับ ไข่ครับแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เฮาก็จะคนๆให้ไข่แตกจักหน่อยนะครับ <coughs> นี่นะครับเมนูไข่น้ำของแม่แล้วก็บอกว่าครับเสร็จแล้วนะครับ มาครับมาครับ มากินข้าวกับไข่น้ำน้ำกันครับฝีมือบอกลาเองนะครับแม่ค่อยบอกครับ แม่จะค่อยบอกว่าใส่อันนั้นใส่อันนี้ใส่อันนู้นครับบอกบอกลาจะเฮ็ดตามครับ แซ่บครับ อากาศเย็นๆแบบนี้สดสดน้ำร้อนๆครับมีแห้งท้องเลยครับ นี่ครับ ฮ้อนครับ เมื่อกี้ฮ้อนครับ เบาก่อนครับเดี๋ยวมันสิลวกปากเหมือนเมื่อกี้ครับ เด็กน้อย เด็กน้อยก็เป็นยังซี่ล่ะครับบ่มีหยังหรอกครับแค่จะคลิปกินเขาวนี่ล่ะครับ อีพ่อบ่อยู่ครับอีพ่อไปทำงานครับก็เลยบ่ได้ออกไปหาจับปูจับปลาจับหอยเลยครับ <coughs> เสียบครับครับ
เขียนเด้สดน้ำน่ะ เขาคำใหญ่ปานนั้น
มาครับมากินน้ำกันครับแซ่บแซ่บครับ
ก็มันร้อนก็บ่เป่าให้มันโดนๆแหน่เนาะหือ
เอ้าลืมผัก ดูนี่สุขภาพอีหลีนะครับมีผักมีไข่ครับ อ๋อลืมนะ บักย่างแซ่บแล้วครับ แซ่บครับ ทั้งวันทุกคนเฮ็ดคือกันกับบอกลาบ่ครับเมนูไข่น้ำนี่ครับ นี่ครับมึงครับ ขอรับรองเลยนะครับแซ่บครับลองไปเฮ็ดกินกันมึงนะครับ แซ่บบ่พอมีประโยชน์ด้วยนะครับมึงครับ มีผักกะหล่ำขาวมีไข่ แล้วก็ไข่ขาวแล้วก็ผักชีลาวต้นหอมครับ แล้วก็ใส่ปลาร้าแล้วก็รสดีแล้วก็ผงชูรสครับ เห็นว่าเป็นบกพริกก็อย่าไปกินนะครับมันเผ็ดครับเด็กน้อยกินบ่ได้ด้วยครับแต่คนใหญ่น่ะกินได้ครับเพราะว่าคนใหญ่แล้วครับ มึงครับตะเกียงเลยครับนี่ครับ คลิปนี้บอกลากันมาเฮ็ดไข่น้ำแค่นี้นะครับบอกลาขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ <coughs> บ๊ายบายจุ๊บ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 